สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dannicha นะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทาง Rosebay ซึ่งมันจะอยู่ฝั่งทางแบบใกล้ๆทะเลทางนู้นของ Sydney แล้วมันอยู่ไกลจากที่ผมอยู่มากนะครับ บริเวณที่ผมอยู่อ่ะมันเป็นช่วงที่แบบ เป็นโรงเรียนไง แล้วแบบ ตามหลายทางจ้ะ เด็กน้อยแบบว่า คุยกันโยงแยงโยงแยงไห้โยงแยงแยงคิดถึงบรรยากาศที่โรงเรียนที่ไทยเลยเพราะว่า ตอนเช้าก็มักจะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวต้องรีบขึ้นไปขึ้นรถไฟแล้วนะครับ เพราะว่าจากนี่ไปอ่ะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ รถไฟน่าจะยังไม่มา ตอนนี้นะครับรอรถไฟที่จะไป Rosebay เพราะว่าจากจุดนี้ไปอ่ะไป Rosebay อ่ะมันจะต้อง ไปลงสถานีอีกสถานีหนึ่ง ต้องนั่งรถไฟอ่ะไปลงที่ Town Hall แล้วก็จากนั้นก็ต่อรถไฟไปอีกที่หนึ่งแล้วพอลงอีกสถานีหนึ่งก็ต้องไปรถบัสอีกคือ หลาย ขั้นตอนอยู่แล้วก็ไกลด้วย แต่ใดๆคือชอบที่ดีก็คือแบบ ตารางรถไฟตารางรถบัสอะไรเงี้ยคือมีบอกก็คือเวลามาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเหรอแบบ เราคำนวณเวลาได้เลยว่าเราจะไปถึงที่นู่น กี่โมงตอนไหน ถ้าเราขึ้นรถไฟยิ่งแบบเวลาก็จะชัวร์หน่อย ก็ถ้าบางทีช้าก็จะช้าประมาณแบบ
On platform 1, the next train does not stop at this platform.
30-20 วินาทีอะไรเงี้ย
Please stand behind the yellow line.
นี่ช่วงนี้บรรยากาศดีนะ ครับ
Please stand clear.
ที่ ออสเตรเลียเนาะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ว่า UV แบบแรงมากเลยทุกคน การใช้ชีวิตที่นี่เนาะ แล้วก็ สิ่งสำคัญเลย คือไปไหนมาไหน การใช้ชีวิตแบบเนี้ย ต้องระวังตัวมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วเราเป็นคนแบบต่างถิ่นด้วยไง นี่ช่วงนี้ก็จะเป็นทะเลนะครับ เดี๋ยวระหว่างนี้เนี่ย ก่อนที่จะไปเข้างานเนาะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูทะเลนะครับที่นี่ โอ้ยชอบมากแบบชิลๆเรามานั่งดูทะเลอ่ะเธอ ดูข้างหลัง ดูฝั่งนู้นก็จะเป็น อันนี้เป็นในเมือง Sydney ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น North Sydney นะครับ